หาโนดี้กัน
ครับพูดให้พอดิ
มาวิวหาโนดี้ครับ
มี3อย่างบอก โชว์ให้กล้องดูสิมีอะไรบ้าง
โชว์ให้พี่โอดูโชว์ให้พี่ๆดูมีอะไรบ้างอ่ะหนึ่งห่ออ่ะอีกสองห่อ
มีอะไรบ้าง เรามา
อันนี้อะไรแซลอันไม่ใช่แซลมอนอ่ะแซลมอนอันนั้นอะไร
อันนี้คือแซลมอน มากินเล่น
ครบแล้วสามห่อ
แล้วก็เป็นเนื้อไก่ พูดด้วยอันนี้เป็นกระดูกเทียม
กระดูกเนี่ย
เรามาลองกันดูว่า3อย่างนี้ออดี้จะกินอะไร พูดด้วยสิ
ถามอันนี้
ออดี้จะกินอะไร
จะกินอะไร
ออดี้กินอะไร มาให้ออดี้ดูก่อนเลือกเอาอันไหน อันไหนครับ อันไหนเอาไหนครับเอาเท้าเขี่ย ออดี้อันไหนเอาอันไหนกินอันไหน
กระดูก
เดี๋ยวพี่ออดี้เขาจับเอง ฮะเอาไหนออดี้
เอา
เอาไหนครับเอาพิสูจน์มาเอาไหน เอาไหน เอาไหน เอา เรามานอนเลยครับนอนแล้วครับไปแล้วไปแล้ว อ๋อย้ายที่ย้ายที่ เอาเลือกให้ เรามีอยู่3ชิ้นเราจะวางพร้อมกันอันหนึ่งเป็น Bearing Pure Bite Pure Bite ของยี่ห้อ Bearing อันที่2เป็น ยี่ห้อ Howdy ฮะสูตรแซลมอน Howdy สูตรแซลมอนเห็นได้ Howdy ไหม แล้วอันนี้เป็นกระดูกเทียม ยี่ห้อ Dog Friend
ครับคือ
เราจะมาลองกันดูพร้อมกันเลยว่าออดี้จะเลือกกินอะไร ฉีกทีเดียวให้หมดเลย เริ่มจาก แซลมอน
แลบลิ้นรอ
3 ชิ้น อันนี้ของแซลมอนฮะเป็นแท่ง อันนี้เนื้อไก่
เนื้อไก่ชิ้นใหญ่
เป็นไก่เป็นเนื้อไก่เลย
กินได้ไหมนี่
กินเด็กเด็กกินไม่ได้ครับเอาลงไป เนื้อไก่เก็บไว้ก่อน แล้วก็ กระดูกเทียม นี่
น่ะเล็งกระดูกเทียมเล็งกระดูกเทียม
3 อัน
นั่นไงล่ะ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น มีลุ้นว่ามาลุ้นกันว่าเขาจะกินอะไร
โอ้โห มาใกล้มากวันนี้
เห็นไหมในกล้อง
เห็น
เอากินแมงวันซะก่อนแล้ว มาเราจะวางกันดูว่า3อย่างฮะว่าออดี้จะเลือกกินอะไรครับ ทายกันเล่นดูฮะว่าออดี้จะกินอะไร3ฟอง one two three เอาเริ่ม เลยเลือกเอาครับออดี้จะกินอะไรเลือกแล้วครับบอกว่าไม่ต้องชี้ให้เขาให้เขาจัดการเอง แมลงวันเยอะไปนิดนึงออดี้เขาจะรำคาญแมลงวัน
ถ้าเปิดประตูมันจะเข้ามา
อ้าวดมชิ้นแรกไปแล้วครับดมชิ้นแรกอ้าวเคลียร์นี้ครับ
เชียร์เชียร์เอา
ไม่ใช่ครับเขี่ยเองเคลีย
ไม่เชียร์ไงเชียร์ว่า
ร์แซลมอนฮะอันนี้
แสดงว่า
DHA Omega นะลองดู
ไหนมาให้ดูใกล้
DHA Omega อยู่ในกล้องไหมออดี้อยู่ในกล้องไหมอ้าวดูว่าจะกินอะไรก่อนนะ
อืม
อ้าวเคลียร์แซลมอนฮะเคลียร์แซลมอนบอกว่าออดี้ชอบกินแซลมอนมาก อันนี้ลองไปก่อน1-2 ชิ้นเอาเรียบร้อยฮะแซลมอนกินไปแล้วกินแซลมอนไปแล้วตอนนี้
กินแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวจะดูว่าจะกินอะไรต่อไป
ไวมากวันนี้ มาวันนี้
วันนี้คือปล่อยให้หิวสุดๆฮะ
ไม่ลีลาด้วย
ไม่คิดเยอะ เห็นให้เลือก3อย่างตอนแรกกล่าวว่าจะกินไอ จะกัดไอกระดูกเทียม ไม่เลย กระดูกเทียมกลับว่ากลายเป็นอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้เรามาวัดกันดูว่าใครจะเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3ฮะ ระหว่าง ฮาวดี้แซลมอนอันดับ1ไปแล้วติ๊ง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 ฮาวดี้แซลมอนโอ้โหอร่อยมากเคี้ยวใหญ่เลย อันนี้ถือว่าเป็น
อันนี้เคยกินปะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยครั้งแรก
อันนี้ไม่เคยกิน
ซื้อที่ฟู้ดแลนด์
อันนี้ก็ผลิตจากประเทศไทยเหมือนกันนะบริษัท New Trick จำกัดนะฮะ อันนี้เป็นอาหารที่เป็นเนื้อปลาแซลมอนเลยนะฮะส่วนประกอบคือเนื้อปลาแซลมอนแล้วก็มีโปรตีนถั่วเหลืองกลีเซอรีนแป้งมันสำปะหลังแป้งมันมันสำปะหลังก็มีแป้งมันฝรั่งแป้งมันแป้งข้าวเจ้า สีผสมอาหารแล้วก็น้ำมันปลาแซลมอนนะฮะ และสาร ปรุงแต่งกลิ่นรสน้ำมันรำข้าว
กินใหญ่เลย
ซอร์บิทอลเซลลูโลสผงเมทิลเซลลูโลสโอ้โห เลซิทีนเกลือวิตามินอี มีโปรตีน ไม่น้อยกว่า 20% นะฮะ เช่นกันฮะมีไฟเบอร์ 4.5 moisture 20% นะอันนี้แซลมอนออดี้อดไม่ได้ครับถ้าอะไรเป็นแซลมอนออดี้จะกิน เป็นหลัก
แต่ก็แล้วแต่อารมณ์ด้วยนะ
ยี่ห้อ ลายนะ
อืมไม่ลีลาด้วย
ทบเลย
กลิ่นน่าจะแบบ
แสดงว่าถูกปากออดี้นะไม่รู้ว่าถูกปากอื่นเปล่า <laughs> อันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบว่า export เลยนะ export quality นะส่งออกนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกนะฮะคุณภาพส่งออก นี่เป็น premium grade
วันนี้กินเยอะมาก ถือว่าเยอะนะ
ก็อาจจะมีความหิวด้วยทุกทีหิวยังไงก็ไม่กินเห็นไหมก็จะวนวนเวียนเวียนอยู่ก็
อืม
ยังลีลา พอควรวันนี้ไม่มีลีลาอะไรทั้งนั้นเลย
พอมานี่เดี๋ยวของ
หิวจัด อร่อยไหมครับ
อืม
จัดไป อันนี้เหลือเอกระดูกเทียม ดูแล้วท่าทางน่าจะกินหมดเกลี้ยงเลยฮะอันนี้ ได้ผลอย่างแรง
ถามว่าซื้อซ้ำไหมไม่รู้เพราะมันไม่ได้มี
แต่จะกินซ้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่เพราะมันไม่ได้มีขายทั่วไปเนาะมีฟู้ดแลนด์โลตัสไม่รู้มีเปล่าโลตัสบิ๊กซี
ไม่มี
เพราะมันเป็นนำเข้าใช่ไหม
บ้า
เอ้ยประเทศไทย
ไม่ได้นำเข้า
บ้า บ้าดู
บางแบรนด์ก็อาจจะไม่มีขายตาม
หมดแล้ว
โลตัสบิ๊กซีนะฮะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเสาะหาอาหารตาม
หมดแล้ว
ที่ต่างๆที่เราไปนะฮะถ้าเจอเมื่อไหร่เราก็จะ
บายบาย
หมดแล้ว
ซื้อมาแล้วก็มาลองดู
เฮ้ย
กระดูกน่าจะยังไม่กินอ่ะ
ว่าออดี้จะกินหรือเปล่า มาขัดฟันต่อเลยครับขัดฟัน
เพราะอันนี้มันแข็ง
ขัดฟันไหม จะขัดฟันไหมครับขัดฟันก่อนขัดฟันก่อนครับขัดฟันนะ
น่าจะหิวน้ำตอนนี้ก็คือ
ขัดฟันนี้ ขัดฟันก่อน
ขัดฟัน
ขัดฟันไหม จะขัดฟันต่อไหมครับหรือว่าจะกินน้ำก่อน มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
ในห้องน้ำ
กินเลยครับนี่พ่อถ่ายอยู่เนี่ย
ในห้องน้
จะได้รู้ว่ากินไหมสามอย่างวันนี้
เออ
อันนี้มันถือว่าเป็นของอาหารเหมือนว่าขัดฟันเล่นอย่างกัด
ำอย่ากัดมันห่วงใช่ไหม
ใช่ห่วง เอาแล้ว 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 เอาแล้วครับ แต่ยังไม่ค่อยอยากจะแท้เท่าไหร่
ลงไปหากิน
แต่คิดว่าน่าจะกินนะฮะตัวเนี้ย คิดว่าน่าจะกิน เพราะว่า ปกติเขาเคยกินนะ พวก อาหารแท้ๆอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่อาจจะแบบ ยังไม่อยากกินเลย
ยังไม่อยากเคี้ยว มากกว่า โอเค ลากันไปก่อนครับวันนี้แกะทีเดียว3อย่างเลยสำหรับออดี้ไม่ต้องลุ้นเลยฮะวันนี้กินกันกระจุยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับลาไปก่อนครับ ออดี้ bye bye ก่อนออดี้ bye bye พอบังมิดออดี้ bye bye ฮู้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  หันหน้าไปทางโน้นพอดีมีคนมาวิ่งรอบบ้าน